กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับผมบุญทันม่วงชื่นผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาภูมิภาคการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ สำหรับซีเกมที่พม่าเนี่ยนักกีฬาในโครงการ Sport hero ไปร่วมแข่งเนี่ย111 คน นะครับแล้วก็ผลงานที่ออกมาก็ 29 เหรียญทองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะ สำหรับกีฬาระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ นักกีฬาเราใช้เกณฑ์ในการนำนักกีฬาเข้าเนี่ยเป็นระบบ ranking นะครับก็คือเอานักกีฬาที่เก่งๆเข้ามาใน ระดับต้นๆเนี่ยเข้ามาในโครงการเพราะฉะนั้น จำนวนนักกีฬาที่เป็นตัวแทนทีมชาติเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจ สำหรับนักกีฬาที่ไปแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยจริงๆแล้ว ทางโครงการเองไม่ได้เป็นคนส่งนักกีฬาเข้าร่วม เพียงแต่นักกีฬาที่อยู่ในโครงการเนี่ยมีความสามารถสูงอยู่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทางสมาคมกีฬาเนี่ยเป็นคนคัดเลือกเอานักกีฬาเหล่านี้เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านักกีฬาในโครงการอยากจะเข้าร่วมต้องทำยังไงเนี่ยทางเราไม่สามารถที่จะเป็นคนส่งนักกีฬาไปแข่งขันได้ ต้องให้ทางสมาคมเนี่ยแหละเป็นผู้ที่จะพิจารณานำเอานักกีฬาเหล่านี้เข้าไปแข่งขันในกีฬาระดับนานาชาติสำหรับเด็กที่จะเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ อย่างที่เคยย้ำกันอย่างสม่ำเสมอก็คือในเรื่องของการมีวินัยในตัวเองอันนี้สำคัญมากเลย ถ้านักกีฬาในโครงการเนี่ยมีความสามารถสูงอยู่แล้ว การที่จะทำให้คงสภาพที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีเหมือนเดิมหรือว่าดีมากขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่นักกีฬาจะต้องมีวินัยมาเป็นอันดับหนึ่งถ้าไม่มีวินัยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้เมื่อมีวินัยแล้ว โค้ชก็เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นคน สร้างนักกีฬาขึ้นมา พัฒนานักกีฬาให้มีความสามารถสูงขึ้นซึ่งอีกตรงเนี้ยคือทั้งนักกีฬาทั้งโค้ช รวมถึงผู้ปกครองด้วยที่จะต้องดูแลนักกีฬาที่อยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้น ถ้าจะแนะนำก็คือต้องมีวินัยในตัวเอง ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองที่จะคอยดูแลคอยกำชับนักกีฬาแล้วก็ต้องมีโค้ชที่มีความสามารถสูง นะครับถ้าน้องสามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะได้ไปแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยสูงครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย